ตอนนี้หรือเมื่อเมื่อไหร่สมัยไหนก็ พวกเรารู้ไหมว่า แบงค์ระบาด เป็นของ ก๊อปปี้ หรือของคนไทยเรียกว่าของของเทียมของปลอมครับ ตอนนี้ระบาดมาก เราจำเป็นจะต้องมีความรู้ ที่ว่าดู ดูแบงค์เนี่ย เราต้องดูให้เป็น ถ้าเราดูไม่เป็นเนี่ย เราใช้จ่ายอยู่อยู่บน ที่ว่าท้องถนนเนี่ย โอกาสติดคุกนี่สูงมากเลยนะ เมื่อไม่นานมานี้มีพี่สาวพี่สาวแท้ๆเนี่ย ขับรถจ่ายทางด่วน แล้วให้เป็นแบงค์ห้าร้อย ปรากฏว่า จ่ายเสร็จ วิ่งบนทางด่วนตำรวจนี่ ขับตาม ตามจับเลยนะ แล้วเป็นเป็นเรื่องใหญ่เลยนะไม่ใช่เรื่องเล็กนะถ้าใช้แบงค์ปลอมแต่เขาใช้มาเขาเขาทอนมาอีกทีหนึ่ง เขาก็เจรจา ว่าเราไม่ได้เป็นต้น ผลิตของแบงค์แบงค์ก๊อปปี้ ก็ทำให้ เจรจาสิ้นสุดกันได้ก็ถือว่าเป็นความโชคดีของพี่สาว เราเลยมาคิดว่าวันนี้ทุกคนจะได้มีความรู้เลยว่า เราใช้จ่ายเงิน โดยเฉพาะแบงค์เล็กๆก็ไม่เป็นไรที่ต้องต้อง พิจารณาพิเศษก็คือแบงค์ใหญ่ก็คือแบงค์พัน แบงค์ใหญ่ๆแต่เราวันไหนๆมาดูแล้วเราจะให้ความรู้เลยนี่รู้จริงจากประสบการณ์เลยนะ หลังจากที่เดินทางมา เดินทางต่างประเทศอยู่บ่อย เดินมาจน เขาไม่สอนกันนะ เดี๋ยวจะมาเล่าเรื่องราวให้ฟังเลยนะเอาเรามาดูเลยแบงค์ที่จะดูยากเนี่ยก็คือแบงค์ แบงค์ที่ค่อนข้างจะเก่า วิธีดูนะ เอามาเข้าเรื่องเลยเราไม่ต้องลำ เราดูนะ เราดูที่ เห็นไหมเห็นไหมเอาเอาเอาให้เห็นนะเห็นแล้วยัง เอาซูมให้เห็นชัดๆเลย เราดูที่งาน เห็นไหม ไม่ทราบว่าเห็นยังเดี๋ยวขออภัยนะเดี๋ยวกล้องกำลังดู เอานะ ดูที่หน้า ที่หน้าเห็นไหมจะมีเส้นตะข่ายเห็นไหม เส้นพวกนี้เดี๋ยวเราค่อยๆนั่นค่อยๆค่อยๆค่อยๆให้ความรู้ทีละอย่างจนไปแบงก์ต่างประเทศเลย ดูเส้นตะข่ายนะ อันนี้กรณีที่ว่าเราไม่มี ไอ้นี่เรามีแว่นขยายเนี่ยเราจะดูง่าย เขาจะมา เอาของเทียม มาแลกกับเรานี่ ดูนะเส้นตะข่ายลายเส้นตอนนี้เรามองเนี่ยลายเส้นคุดเห็นไหม เห็นไหม จะเร็วเลยนะ นี่คือแบงก์เก่าดูยากเดี๋ยวจะมาแนะนำวิธีเลย ดูยังไง ตอนนี้ก็เป็นการความรู้แล้ว มีชีวิตเห็นไหม แบงก์ของแท้ต้องมีชีวิต สีลุ้งสีอะไรสีลายฉลุลายไทยอะไรต้องมีชีวิต ตาแผ่นดินอะไรต้องมีมีชีวิตหมดนี่คือแบงค์แท้ แต่มาไล่ทีละอย่าง ค่อยๆใหม่ขึ้นนะ ตอนนี้ให้ก็ดูเนี่ย ในนี้เป็นของแท้ทุกใบ เราจะค่อยๆให้มาดูศึกษากัน พวกพี่ๆเสียเวลานิดนึงนะแต่พี่ๆจะมีความรู้ ตลอดชีวิตเลยใครก็มาหลอกต้มไม่ได้เอาแบงค์แบงค์เทียมมาแลกไม่ได้ เห็นไหม นี่เรื่องราวของทีไอของแท้หมด ดูหน้านี่แบบชัดแจ๋ว ดูเบอร์เก้าหนึ่งสองห้าสี่แปดเห็นไหมชัดแจ๋วเห็นไหม เดี๋ยวจะมาดูจุด จุดสำคัญเลยตอนนี้คือของแท้แต่ตอนนี้คืองานมันชัดมาก เห็นไหมเส้นเส้นระยิบระยับเส้นลุ้งเส้นตัดเส้นเฉียง เห็นไหม รัฐบาลไทยเห็นไหมชัดหมดตัวเลขชัดแจ๋ว เปลี่ยนแล้วนะเราไปเร็วเลย มาเข้าเรื่องไปอ่ะไปห้าสิบเลยใช่ไหม ห้าร้อยมีไหม นี่บังเอิญรวบรวมได้นาทีเนี่ยรวบรวมได้เท่านี้ <laughs> ต้องขออภัย จริงๆอยากจะเอาแบงค์ ให้มันนั่นอยู่ เห็นไหมร่องรอยตอนนี้ตอนนี้ดูเลยนะจากขยาย เชื่อว่าบางคนก็เคยไม่เคยเห็นขยายใหญ่ขนาดนี้ เห็นไหม เป็นคลื่นเป็นระเบียบหมด ดอกไม้ดอกบัวเห็นไหมหนึ่งพันบาทมีสายรุ้งเห็นไหม เป็นสามมิติเลยข้างใน สมัยก่อนเนี่ยเอาดู แบงก์ต่างประเทศนะ ดูหลักการเหมือนกันไหม อันนี้ห้าพันฟังห้าพัน ฟองเซ นะ มันจะมีจุดบอกว่าของเทียมทำไม่ได้ หลักการเราดูนะตอนนี้ให้ดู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 ข้อแตกต่างก่อน ให้ดูเป็นความรู้ก่อนความชัดของคม แต่แต่แต่ตอนนี้ พี่ๆเราไม่ต้องกังวลเลยเพราะว่ามันของแท้หมด ปิว ถ้าเป็นแบงค์ใหม่อ่ะหมูขนมครับ อ่าดู จะให้ดูกันครบนะเดี๋ยวจะเอาหลักการเลยนะ แต่ตอนนี้หลักการมันก็มีอยู่แล้ว เหมือนเราดู ทีวีขาวดำกับดูทีวี ดิจิตอลภาพชัดอย่างนั้นนะคล้ายๆกันนะแบงค์เทียมกับแบงค์ แบงค์แท้ แบงค์ก๊อปปี้กับไม่ก๊อปปี้ ไปแล้วนะ เรามาดู หลักการใหญ่ๆเนี่ย ความรู้เคยไปถามนะร้านแลกแลกเปลี่ยนเงินตราไม่มีใครยอมบอกนะ เราก็อาศัยเราเราช่างจำ นี่แบงค์มาถึงแบงค์สหรัฐแล้วนะแบงค์ดอลลาร์ เราอาศัยจำเอา ถามกี่คนก็ไม่ไม่บอกไม่ไม่ยอมบอก เคยไปแลกในคาสิโนไปเล่นคาสิโน เวลาเขารับแลกเนี่ย ถามเขาเขาก็ไม่บอก เขาก็ยิ้มยิ้มมุมปาก ว่าของก๊อปปี้ดูยังไงเขาไม่บอกวันนี้ล่ะจะมาบอกให้ฟังเลย เห็นไหม ของแท้เป็นอย่างนี้ แต่เราจะดูยังไงถ้ามันมาอีกใบหนึ่งแทรกลงมาเราปวดหัวแล้วนะ ตอนนี้ ยิ่งยุคนี้เป็นยุคที่ว่าเขาแกะ แกะได้หมดนะ เขาแกะทางคอมพิวเตอร์เหมือนมากรับรองเลยถ้าพลาดไปเอามาเข้าเรื่องเลยหลักการดู หลักการดูเลยนะ สมัยนู้นเห็นแลกแลกแลกไอในบ่อนคาสิโน กับร้านรับแลกเปลี่ยนเงินตรา เราเป็นคนช่างสังเกตเขาจะเอามือลูบตรงนี้ เขาจะลูบตรงนี้ อย่างแรกเลยนะเขาลูบก่อนแล้วเขาจะลูบที่ตัวหนังสือตรงนี้ ตรงนี้เขาจะลูบ เห็นไหม คือ มันต้องมีคลื่น เราเอาเล็บจิกเนี่ยมันจะตึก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 เหมือนคลื่นในในหมู่บ้านที่มันเป็นในคลื่นไว้ให้รถวิ่งกันความเร็วครับ มันจะต้องตึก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 หลักการอันนี้ของเทียมทำไม่ได้ แล้วเรื่องใหญ่ก็คือคลื่น ที่อยู่ใน เบอร์สิบเนี่ย นี่สิบเหรียญเนี่ย เราเอามือลูบมันจะสักๆเลยนะ ดูจะเอาดูเอาด้านนี้ก็ได้นะตอนนี้ดูไม่ต้อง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 นั่นละ เราจะลูบมันจะสักๆเป็นคลื่น แล้วทั้งใบเนี่ยมันจะสากมือนี่คือกรณีแบงค์ใหม่นะดูง่าย แต่ถ้าแบงค์เก่ามันจะหายหมดเลยนะ เนี่ยถ้าเราลูบทั้งใบเนี่ยแบงค์ใหม่เนี่ยมันจะเป็นคลื่นมันไม่มันไม่ได้พูดง่ายว่ามันไม่ได้เรียบเหมือนโต๊ะเรียบอย่างนั้นไม่ใช่ ถ้าเป็นถนนมันก็จะเป็นคูคูขาคูขาตามเนิน แล้วยิ่งตามตามที่เป็นเป็นอย่างเงี้ยตะข่ายเนี่ยจะคลื่นเป็นคลื่นมากเลยถ้าเรากรีดนะตึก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 นี่แหละ รับรองชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์ คุณจะไม่พลาดกับการที่ว่าเจอของเทียม เนี่ยโอ้โหเนี่ยชัดมากเลยในวันนี้ ต้องขอขอบคุณ สำหรับแว่นขยาย พี่ๆเห็นไหมเนี่ยเดี๋ยวดูจากแว่นเนี่ยเห็นไหมเรากรีดแล้วนะตึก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 เนี่ย นี่แหละแบงค์ดอลลาร์ของแท้ มาดูเลย เนี่ยนี่คือแบงค์ท่านประธานาธิบดีที่ว่ามีคำกรว่าผมไม่เคย ผมเดินช้าแต่ผมไม่เคยถอยหลัง หล่อขนาดนี้ครับผมไม่เคยเดินช้าแต่ผมไม่เคยเดินถอยหลังนี่แหละของแท้แท้เลย <laughs> สนุกไหมตอนนี้มันแล้วนะความรู้อันนี้เนี่ย สิบกว่าปี ยี่สิบกว่าปี ถามร้านแลกรับแลกเปลี่ยนเงินตาก็ไม่บอก ถามในบ่อนคาสิโนก็ไม่บอก วันนี้แค้นเลยก็ต้องเอามาระบายให้สะสมเลยให้พี่ๆได้ความรู้กันเนี่ย เป็นคลื่นตึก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  เขาจะลูดตรงนี้ ที่เคยบอกแต่ต้นเนี่ยลูดปลื้ดตรงเนี้ย ลองไปดู ถ้ามีเจอสนามจริงลองดูได้เลยนะเอามาแบงค์ติดมือ แบงค์ไทยเนี่ย เดี๋ยวจะมาดูแบงค์แบงค์รุ่นเก่า แบงค์รุ่นเก่ามันจะต้อง ใช้ความพิจารณาเป็นอีก อีกเข้าตัวเลยเก่ามากเท่าไหร่ก็แล้วแต่ความนั่น เนี่ยตึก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 เราดูตรงไหนที่มันเป็นคลื่นมากที่สุดตรงไหนที่มันเป็น เขาทอเหมือนเขาถักอ่ะ เหมือนกระดาษเขาถักนั้นน่ะ เนี่ยอย่างเงี้ยถ้าคลื่นเยอะๆอย่างเงี้ยชัดเลยลื่นเลยเนี่ยตึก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  ตึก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 เนี่ยตรงเนี้ยเห็นไหม อันนี้หลักการง่ายๆเลยนะสำหรับคนไม่มีแว่นขยาย แต่ถ้ามีแว่นขยาย หมู เนี่ย ตรงบ่าตรงยศเนี่ย เห็นไหม แจ๋วไหม นี่แบงค์เก่านะเอาแบงค์เก่ามาดู แบงค์เก่าก็จะเลือก หลักการเหมือนกันแต่จะยากหน่อยขึ้นตึกตึกตึกมันก็จะน้อยลงไปแต่ก็ตึกตึกเหมือนกัน เนี่ยมันตึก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 เหมือนกัน ตอนนี้เราดูที่ตึกอ่าเราไปดูมุมที่มันทึบๆตึกถ้าตึกอ่าถ้ามันหลักการใบใบใบเก่าใช่ไหมเราดูที่ตึก นะตึกเนี่ยจะจะจะมีร่องรอยอยู่เลย เนี่ยถ้ารูปเนี่ย มันจะมีแล้วรูปที่เนี่ยที่บอกตัวหนังสือเนี่ยตัวหนังสือนี่ชัดเลยนะเนี่ย หนึ่งหมื่น เนี่ย หนึ่งหมื่น อันนั้นแอรี่เนี่ย เนี่ยรูปนี่รู้เลย เห็นไหมภาษาฝรั่งเศส ผสม เห็นไหม เอานะเรามาจบกันที่ ผมไม่เคยผมเป็นไม่เคยเดินช้าแต่ผมไม่เคยถอยหลัง <laughs> ยิ้มให้เดินนะขอให้ทุกท่านรวยๆนะ ให้รวยๆตลอดไปมีความสุข ไปละ